รัฐบาลไทยบน 6 ตัวมาครบ ชนเด่นชุดเดียว งวดวันที่1 ธันวา 66 ขอเตือนนะครับ ห้ามเล่น งวดนี้ห้ามเล่น เล่นแล้วจะซวยเอานะ ชุดเดียวนะ งวดที่แล้วให้ไปแล้วดันไม่เชื่อ หวยออกถึงจะเชื่อ งวดนี้พอเชื่อชุดเดียวระวังจะโดนกินนะ อาจารย์พูดด้วยความหวังดี แล้วก็นี่อีกอย่างนะ เวลาอธิบายอะไรให้ฟังหาว่าพูดมาก เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่พูดมาก จะไม่อธิบายไอ้เยอะแล้ว เพราะว่า แต่ละคนนี่เอาแต่ดูอย่างเดียว เวลามีคนปากแมวมานี่ไม่ช่วยเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะไม่พูดมากแล้วครับ อาจจะมีคนไม่ชอบ อีกหลายคนนะครับ ไปดูสูตรกันเลย นี่คือสูตรทั้งหมด15สูตรนะ ดูตั้งแต่สูตรที่1ไปเลยนะ สูตรที่1อันนี้สูตรที่2ดูที่เลขที่มันชนกันนะ ที่มาครบนะ สูตรนี้มาไม่ครบนะงวดที่แล้วนะ สูตรนี้ ก็มาไม่ครบ สูตรนี้มาครบ อาจารย์พูดแค่นี้ทีนี้ดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวหาว่าพูดมากอีก แคปหน้าจอไปเปรียบเทียบกันดู พอหวยออกมันแม่นนะอยากจะได้กันนัก แล้วก็กะจ้องจะฟันชุดเดียวเหมือนเดิม อย่าฝันไปเลยครับ หวยมันเล่นกับมันยากนะเวลาอาจารย์เตือนเนี่ย หาว่าพูดมากเวลาชวนคุย ทำให้สนุกเฮฮาจะได้ไม่เครียด เสือกไม่ฟังหาว่าพูดมาก เนี่ยพูดกันตรงๆครับ ทีนี้มาดูเปอร์เซ็นต์ของมัน งวดที่1นะ06ออก06งวดที่2 19ออก19งวดที่3ดูเองครับ พูดมาก เป็นห่วงห่วงใยแต่ บางคนหรือเกือบทุกคนไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เป็นห่วงนะ กลายเป็นว่ารังเกียจเอาซะอีก งวดนี้ 03 ห้ามเล่นนะ งวดนี้ 03 นี่ห้ามเล่นนะ เดี๋ยวพอโดนกินเดี๋ยวมาว่าคนให้อีก <coughs> ตอนที่ให้งวดที่แล้วบอกว่าฟันชุดเดียว <coughs> ดันไม่เอากะจะมาฟัน ทุ่ม งวดนี้อย่าฝันไปเลยครับ อาจารย์ ยืนดูแล้วคิดว่า มันไม่ได้กินหรอก เพราะฉะนั้นให้เอาทั้ง5ตัวเนี่ย จับกลับไปกลับมา จับวนไปวนมาให้หมดเลย ถ้าฟันชุดเดียวโดนแดกแน่ๆครับอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะ ตอนที่ให้ไม่เอา งวดนี้ อาจารย์เตือนแค่นี้ครับเดี๋ยวพูดมากหาว่า พูดมากอีก โอเคนะครับหวังว่าคงเข้าใจที่หวังดีนะ ใครจะเล่นก็เล่นไปครับอาจารย์ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรนะ เวลาให้ก็ ไม่มีความหมายนะไม่เล่นกัน จะมาเล่นเอาตอนที่ อะไรจะเกิดขึ้นคอยดูนะ